ชื่นใจ
ทุเรียนในมือของคุณอ่ะเอาเข้าโรงแรมนี้ไม่ได้ครับ
เอาไปทิ้งที่ไหนดีเนี่ย
อีใครเอาทุเรียนมาไว้หน้าห้องเนี่ยเออไหนว่าห้ามเอาทุเรียนเข้ามาในโรงแรมไงฉันไม่ชอบ
ฉันพอจะทราบค่ะว่าใครเอาทุเรียนมากินที่นี่ค่ะ
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะครับคุณห้ามเข้ามาในโรงแรมนี้นะ
ทำไมจะเข้าไม่ได้ฉันน่ะพักอยู่ที่โรงแรมนี้
คุณน่ะเข้าได้นะครับแต่ว่าทุเรียนในมือของคุณน่ะเอาเข้าโรงแรมนี้ไม่ได้ครับ
นี่ทุเรียนเนี่ยฉันซื้อมาแพงเชียวนะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันเป็นของกินไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะมันจะเข้าไม่ได้ล่ะ
ไม่ได้จริงๆครับมันคือกฎของโรงแรม ป้ายก็เขียนอยู่ตรงนี้รบกวนคุณผู้หญิงช่วยดูหน่อยนะครับ
แต่มันเป็นของกินนะเอาเข้าไปไม่ได้จริงๆหรอ
ไม่ได้ครับยังไงผมก็ต้องยืนยันคำเดิมเพราะว่ากลิ่นของมันอ่ะจะรบกวนลูกค้าท่านอื่นๆครับ
กลิ่นมัน หอมจะตาย
ยังไงก็ให้ความร่วมมือด้วยนะครับ
ไม่เอาเข้าก็ได้จ้ะ โอ้ยชื่นใจ ว่ายังไงจ๊ะคุณรปภทีเนี้ยฉันเข้าได้หรือยังจ๊ะ
ไม่ได้นำทุเรียนเข้ามาใช่ไหมครับ
เห็นไหมล่ะ
ถ้างั้นเชิญเข้าด้านในได้เลยครับ
ยังไม่มาช่วยอีก
อ๋อได้ครับได้ เชิญครับ
ไหนดูสิ ว้าวตายแล้วลูกแม่ ว้าย แค่กลิ่นก็ทนไม่ไหวแล้ว มาสิ ว้าว ว้าว โอ้ยแค่ได้กลิ่นก็ชื่นใจละ หวานมาก อืม อืม อือหือ อืม แน่นมาก กลิ่นเหม็นเต็มไปหมดเลย เอาไปทิ้งที่ไหนดีเนี่ยถ้าเอาไว้ในห้อง เดี๋ยวพนักงานก็รู้สิ ไว้ไหน
ไหนดูซิมีอะไรน่าซื้อบ้าง กลิ่นอะไรอ่ะ ไม่ใช่ ทำไมกลิ่นมันแรงอย่างนี้เนี่ย มาจากไหนเนี่ย กลิ่นมาจากตรงไหนเนี่ย อีใครเอาทุเรียนมาไว้หน้าห้องเนี่ย กลิ่นไม่ไหวเลย นี่เธอ ไหนว่าห้ามเอาทุเรียนเข้ามาในโรงแรมไงแล้วนี่คืออะไรเปลือกทุเรียนเนี่ยมันอยู่หน้าห้องฉันได้ยังไงฮะ ฉันอุตส่าห์เช็คมาดีแล้วนะว่าห้ามเอาทุเรียนเข้ามาเพราะว่าฉันไม่ชอบกลิ่นเพราะมันเหม็น
ทางเราต้องขอประทานอภัยคุณลูกค้าจริงๆนะคะ เราก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าทุเรียนไปอยู่ที่หน้าห้องของคุณลูกค้าได้ยังไง เดี๋ยวทางเราจะรีบจัดการให้นะคะ แต่ว่าคุณลูกค้าช่วยบอกเลขห้องของคุณลูกค้าได้ไหมคะ
ห้อง วี ไอ พี หนึ่งศูนย์สี่
ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะรีบจัดการให้เลยค่ะ ต้อง ขอประทานอภัยคุณลูกค้าอีกครั้งนะคะ
รีบจัดการล่ะ ฉันไม่ชอบ
รปภ รปภ
ครับคุณมิ้ว
วันนี้มีใครเอาทุเรียนเข้ามาหรือเปล่า เธอเห็นไหม
ไม่มีนะครับแต่ว่าเมื่อเช้าอ่ะมีลูกค้าอยู่ท่านหนึ่งพยายามจะทุเรียนเข้ามาแต่ว่าผมอ่ะขัดขวางไว้ได้ก่อนครับ
เดี๋ยวยังไงต่อไปเนี้ยก็ช่วยเข้มงวดให้มากกว่านี้หน่อยนะ เพราะว่ามีลูกค้าเจอเปลือกทุเรียนอยู่ที่หน้าห้องของเขา แล้วเขาก็มาร้องเรียนที่ฉันเนี่ย
ได้ครับผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ มาครับคุณมิ้วเดี๋ยวผมเอาไปทิ้งให้
คุณมิวคะคุณมิว พอดีฉันว่าฉันพอจะทราบค่ะว่าใครเอาทุเรียนมากินที่นี่ค่ะ
จริงเหรอพี่ ใครอะ
ห้อง วี ไอ พี หนึ่งศูนย์สามค่ะคุณมิว
หนึ่งศูนย์สามที่อยู่ตรงข้ามกับ วี พี หนึ่งศูนย์สี่ที่มาร้องเรียนเมื่อเช้าใช่ไหม
ใช่ค่ะเมื่อเช้าฉันไปทำความสะอาดมากลิ่นทุเรียนเต็มห้องกากระอวนไปหมดเลยค่ะ
โอเคพี่ขอบใจมากนะคะ
ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
โอ๊ย อะไรเนี่ยฮะ
เอ่อคุณลูกค้าได้นำทุเรียนเข้ามารับประทานในห้องพักหรือเปล่าคะ
ฉันไม่ได้กินนะ
แต่ กลิ่นแรงมากเลยนะคะคุณลูกค้าแล้วแม่บ้านก็แจ้งมาว่าตอนที่เข้ามาทำความสะอาดเนี่ยได้กลิ่นทุเรียนในห้องของคุณลูกค้านะคะ
นี่ ห้องนู้นหรือเปล่าฉันน่ะไม่ได้กินเขาอาจจะมาวางไว้หน้าห้องแล้วมันก็ได้กลิ่นแรงก็ได้อย่ามาปรับปรำฉันนะ
แต่
นี่อะไรเนี่ยฮะมาโทษฉันได้ยังไงฮะฉันไม่ได้กินสักหน่อยแกนั่นแหละกินหรือเปล่า
นี่ฉันก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้กิน
แต่กลิ่นมันมาจากห้องแกน่ะฉันได้กลิ่น
ห้องแกนั่นแหละ
แกนั่นแหละ
คุณลูกค้าคะขอความกรุณางดใช้เสียงด้วยนะคะเดี๋ยวมันจะรบกวนห้องอื่นเขาค่ะ
แล้วนั่นอะไรน่ะกระเป๋าอะไรอ่ะ
นี่อ้ายแกทำอะไรของแกเนี่ย
อย่ามายุ่งนี่ไงคุณเอือดูนี่สิคุณเอือ
เฮ้ย
เอือ
ทุเรียนของฉัน
ดูสิคุณเนี่ยนางนี่มันกินเนี่ยหน้าตาก็ดีนะเคารพกฎกติกาบ้างสิ
จริงๆทางโรงแรมมีกฎว่าห้ามนำผลไม้ที่เป็นทุเรียนเข้ามาเนี่ยเพราะว่าผลไม้ชนิดนี้เป็นผลไม้ที่มีกลิ่นแรงนะคะแล้วลูกค้าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบรบกวนลูกค้าคนอื่นเขาบางคนเนี่ยถึงขั้นกับแพ้จนต้องเข้าโรงพยาบาลเลยนะคะถ้ามันถึงจุดนั้นเนี่ยคุณลูกค้าสามารถรับผิดชอบได้ไหมคะ เพราะถ้าคุณลูกค้าไม่สามารถรับผิดชอบได้เนี่ยยังไงคุณลูกค้าก็ต้องรักษากฎของโรงแรมนะคะถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าไม่รักษากฎของโรงแรมทางโรงแรมจะเป็นที่จะต้องเชิญคุณลูกค้าเช็คเอาท์ออกภายในวันนี้นะคะ
ไม่มีปัญหาจ้ะฉันเช็คเอาท์ก็ได้
ไปก็ดี
ยังไงทางโรงแรมต้องขอโทษคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะต่อไปทางโรงแรมจะปรับปรุงให้ดีกว่านี้ค่ะ
ไม่เป็นไร
มาเช็คเอาท์
ห้อง วี ไอ พี หนึ่งศูนย์สี่นะคะ
สามจ้ะ
ค่ะขอโทษ
ให้มันเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหม
เงินคืนทั้งหมด สามพัน นะคะนี่ค่ะ
นี่ครับคุณมิว ผมคืนชุดครับ ก็เป็นเพราะว่าคุณนั่นแหละ ที่แอบเอาทุเรียนเข้ามากินในโรงแรมเนี้ย ทำให้ผมโดนไล่ออกเนื่องจากหละหลวมในการปฏิบัติหน้าที่ <laughs> ตอนเนี้ยผมลำบากแล้วนะ มันคงสมใจคุณแล้วสิ
เออ นี่นายพูดจริงเหรอ
ก็จริงนะสิ
ฉัน ไม่ได้ตั้งใจให้นายโดนไล่ออกนะ ไม่ต้องไล่เขาออกได้ปะ ฉันขอโทษแล้วกัน ที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อนอะ แล้ว เงินเนี่ยฉันไม่เอาก็ได้ถือว่าเป็นการถ่ายโทษแล้วกัน ที่ฉันสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นอะ ฉันไปละ
ส่วนเรื่องของนายอ่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวฉันจะคุยกับผู้จัดการให้
ขอบคุณมากนะครับ